เฮ้ยแกฉันได้ข่าวมาว่าเดือนหน้าเขาจะเปิดประเทศแล้วเหรอตายแล้วแบบเนี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นการปล่อยให้คนอื่นมาแพร่เชื้อในประเทศเราดิโอ๊ยป่านเนี้ยคนไทยตายโหงตายหากันหมดแน่เลยทำยังไงดีล่ะ และไอ้จะเปิดประเทศเนี่ยมันเป็นความคิดของใครวะ จะไกลซะอีกล่ะก็คนโง่บ้านเราไง คนโง่ๆบ้านของเราน่ะเหรออ๋อ รู้แล้วพูด พูดมาสักขนาดนี้รู้เลยใครโง่ที่สุดถึงจะเปิดประเทศมาได้ โอเควันนี้สงสัยเราต้องมาประท้วงซะแล้วแหละมา มาไล่อีคนที่มันแบบว่ามีความคิดโง่ๆตื้นๆแบบนี้กัน มาเร็ว หมอหมอตำแยเร็วเราเรามาช่วยกัน ไล่อีขยะประเทศนี้ไปเร็วเร็วเร็ว เอได้ข่าวว่าขยะประเทศคนที่สองของเกม Identity V เนี่ย คุณลุงโจ๊กเกอร์ใช่ไหมอีลุงนั่นน่ะอีแก่นั่นน่ะ มามาลงหัวกันไล่มันดีกว่ามา ได้ข่าวว่าวันเนี้ยมันจะมาเยี่ยมที่แมปเราด้วยแหละมาเรามารวมไล่กันดีกว่ามาหน้าด้านหน้าทนที่สุด ไล่แล้วก็ไม่ไป หน้าด้านที่สุดคนอะไรหน้าด้านหน้าด้าน อันนี้พูดลงถึงลงโจ๊กเกอร์นะโจ๊กเกอร์ หน้าด้านที่สุดหน้าด้านหน้าทนที่สุด เอ๊ะทำไมแบบมันโหลดช้าจังเลยอ่ะ อุ้ยป่านเนี้ยลุงโจ๊กเกอร์ยังนั่งรถมาไม่ถึงอีกเหรอ มาเรามารอต้อนรับลุงโจ๊กเกอร์กันดีกว่ามา โอเค ถึงแล้วไหนไหนไปเยี่ยมไหนไปเยี่ยมประชาชีหน่อยสิประชาชีของลุงอยู่ไหนกันหมดนะ ประชาชีของลุงอยู่ไหนนะ ข้างหน้ามีไหมเอ่ยเอาไม่มีเหรอเนี่ยงั้นกูอยู่เครื่องนี้แหละเครื่องขวาใช่ไหม ไปละ เอานั่นไงเจอประชาชีแล้วหนึ่งคน
ว้ายอย่าตามมาอีตัวน่ารังเกียจน่ารังเกียจที่สุดเลย
เอาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนี่ลงโอซามาเยี่ยมนะเนี่ย
อออกไปเลยนะที่นี่ไม่มีใครเขาต้องการแกหรอกอีน่าเกลียดที่สุด รับไหมรับสลิมสักถ้วยไหมลุงสลิมอ่ะชอบสลิมไม่ใช่เหรอลุงอ่ะ
ลุงไม่ชอบสลิมลุงชอบเงินขอเงินหน่อยที่ลุงยังอยู่เพราะลุงอยากได้เงินลุงหิวเงิน
โอ้ยโถ่เอ้ยก็ที่แท้ก็นึกว่าอะไรที่ยังอยู่ที่ทนที่ยังทนอยู่ที่หิวเงินเหรอหน้าด้านก็ถือว่าทำไมยังหน้าด้านหน้าด้านชิบหายหิวเงินนี่เองชั่วจริงๆเลย
เอ๋ทำไมประชาชีของลุงคนนี้พูดช้าจังเลยพูดช้าๆยันๆแปลกๆเนี่ยเราอะ
ไม่ใช่อะไรหรอกอีคนภาคมันดัดเสียงไม่เก่งมันก็ต้องพูดช้าๆยานๆอย่างนี้แหละลำบากมันมันเจ็บคอ
เอาละไม่ต้องพูดมากไปไปนั่งเก้าอี้กับลุงข้างหน้าดีกว่ามาเก้าอี้ข้างหน้าเลยเป็นเก้าอี้สำหรับ วี ไอ พี ของหนูเลยนะจ๊ะนั่งลงไป อ่านั่งลงไปลูก
มันยังไม่จบแค่นี้หรอกคอยดูนะกูจะมีเพื่อนกูอีกสามคนกูจะไปเรียกเพื่อนกูมาไล่ไล่ประท้วงมึงคอยดูสิมึงจะยังหน้าด้านหน้าทนอยู่หรือเปล่า
ไม่ว่าอะไรก็มาทำอะไรลุงไม่ได้หรอกมีแต่เงินเท่านั้นที่สามารถทำลุงได้ถ้าอยากให้ลุงออกก็จ่ายเงินมาสิห้าสิบล้านเอามาเซ่ ไอ้แค่คนพวกเนี้ยคิดว่าจะทำอะไรลุงได้เหรอนี่แน่ประท้วงเหรอมึงอะฮะนี่ขอสักทีขอสักทีหึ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 ขอสักทียังจะกล้าปากดีอีกไหมฮะ
ลุงทำรุนแรงกับประชาชีฉันจะแจ้งฉันจะแจ้งแค่นี้มึงก็ไม่สมควรเป็นลุงข้างบ้านแล้วอีตอแหล เป็นลุงเป็นนายกซะเปล่าทำไมทำรุนแรงกับประชาชีอย่างนี้ล่ะอีชั่ว แก ชอบจังเลยไอีพวกสลิมอะมึงชอบแดกจังเลยไอีสลิมอะฮะเดี๋ยวกูจะซื้อสลิมมาให้มึงแดกสักถ้วยมึงเอาไหมสลิมอะเอาสีอะไรสีม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงอีดอกเอาสีอะไรบอกเลยก็มาเลย
อย่าเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ยก็ลุงบอกแล้วไงว่าลุงไม่ชอบกินสลิมลุงชอบกินเงินลุงชอบกินเงินลุงชอบกินประเทศชาติเอาอีนี่ขอบคุณมากที่ช่วย หยุดสตันให้ลุงมา ตายแล้วใช่ไหมมึงรอบเนี้ยเหลือประชาชีคนสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่เหลือประชาชีอีกสามคนขอไปเอาประชาชีคนที่สองปล่อยอีนี่ไปก่อนอีแพทยา เจอกันตาหน้า ลุงแวนไปละลุงแวนไปละว้าย เครื่องลุงแรงไปนิดนึงขอโทษทีเครื่องลุงแรงถึงกับกระตุกอะค่ะ
เอาไอ้เงินที่พวกมึงได้ยังเอาไปทำเหี้ยอะไรหมดฮะเอาไปซื้อแผ่นซีดีหนังโป๊มาดูเหรอไม่เอามาปรับปรุงเครื่องมอเตอร์ไซค์ตัวเองเลยปล่อยให้มันกระตุกได้ยังไงเนี่ยสงสัยเอาไปซื้อแผ่นซีดีหนังโป๊มาดูหมดแต่ไม่เอามาพัฒนาตัวเองเลย ทุเรศ
โอ้โหเฉียวหอยเป็นนิดเดียวเอง
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกอีลูกอีแก่
เพราะอะไรลุงถึงทำอะไรไม่ได้ล่ะลูก
เพราะเพราะพลังแห่งความน่ารังเกียจของประชาชีที่มีอยู่เป็นนับล้านยังไงเล่า แต่ก็ไม่มีอะไรมาแข็งแกร่งกว่าความหน้าด้านของลุงนะความหน้าด้านของคุณลุงอะแข็งแกร่งที่สุด ได้เท่าไหร่ก็ไม่ไปหน้าด้าน
อาแฮมอาแฮมกินน้ำก่อนไหมลูกถ้าจะเสียงแหบขนาดนี้ไปกินน้ำก่อนดีกว่าไปหยุดพากเสียงแหบๆสักทีเนาะสงสารไปกินน้ำก่อนลุงแล้วก็มาพากใหม่
ไม่เป็นไรกูทนได้แค่เนี้ยกูทนได้อยู่แล้วแหละ
<coughs> จะตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะไอขนาดนั้นจะตายแล้วน่ะไม่ไหวแล้ว กูตายไม่ว่าขอให้มึงตายก่อนเถอะ เอาเป็นเด็กเป็นเล็กพูดจาหยาบคายพูดจาต่ำที่สุดพูดจาต่ำที่สุดต้องโดนสักทีสองที จังหวะนี้พูดจังหวะนี้พากเสียงแหบไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆจะตายคอจะแตกคอจะแตกขอไว้หยุดไว้แค่นี้ก่อน จะหนีไปไหนลูกอีเก๋จะคิดว่า warp หนีแล้วจะหนีรอดนะเอานี่มึงจุดเครื่องพอดีเลยเหรอไม่เป็นไรลงแวนตามแล้วจ้าเอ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 าไปไหนแล้ววะ อ๋อขึ้นข้างบนเหรอเราอะ ขึ้นข้างบนเหรอเราอะดีนะกูไม่พกบิงมาไม่งั้นบิงข้ามหน้าต่างแน่นอน อ้าวนี่มึงไม่ได้ข้ามหน้าต่างเหรอมึงลง warp เหรอเนี่ยโคตรเสียเวลาเลย โอเค speed dash กูมาแล้วมา เอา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 คิดจะโดดอ่ะตรงนี้ รู้จักเล่ห์เหลี่ยมลุงน้อยไปซะแล้วเล่ห์เหลี่ยมลุงเยอะนะเออเห็นไหมเล่ห์เหลี่ยมลุงเยอะนะนี่แน่พังไม้ไปก่อนเอา กดปุ่มผิดกดปุ่มผิด โอเค ไปนั่งข้างหน้านะลูกนะ คนปากดีก็จะนั่งตรงนี้
มึงจับได้อย่างน้อยก็แค่สองคนเท่านั้นแหละ ที่เหลือมึงจับเพื่อนกูไม่ได้หรอก เพื่อนกูเก่งจะตาย
ไม่เป็นไรจับไม่ได้ ตานี้จับได้แค่สองคน เดี๋ยวตาหน้ากูจะจับให้หมดเลย
อีนาดาน
อาแฮมอาแฮม ไม่ไหวจริงๆ คอจะแตก วิท่าสวย โอเค วันนี้ไม่ไหวจริง ไม่ไหวแล้ว ขอไปกินน้ำผึ้งกับมะนาวก่อน ไม่ไหวจริงๆ <coughs> อันนี้ไอ้จริงนะไอ้จริงอะเสมอก็ยังดีวะ ปากดีนักพวกแกอะเจอกันตาหน้าก่อนเถอะ ไม่ปล่อยให้รอดแน่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปกวงกินชาวบ้านต่อดีกว่า อร่อยเลย